เฮ้ยคลิปนี้เป็นการรอที่นานมากเลยครับรอจนไข่จะแข็งอยู่แล้วผมนั่งรอมาถึง2ชั่วโมงกว่าทีมจะครบ5คนเนี่ย มันนานเหลือเกินและนี่คือ Titan Present Man ครับตัวละครที่สุดโหดที่สุดที่เขาบอกว่า damage เป็นล้านในการปากล่องสีทองของเขา มันแรงจริงๆครับ เรามาดูกันว่า DPS 70,000 ของเขามันจะแรงสมชื่อหรือเปล่าและรอบนี้ผมจะมาถึง5คนครับในการวางให้ครบทั้ง75ตัวแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ครบก็ได้หรือว่าจะเอาซีนิตไปด้วยนะหรือเอาไปด้วยดีเอาไปเถอะครับเพื่อมีตัวหลุดนะครับเพื่อด่านมันจะเก่งอ่ะ และนี่คือการลงด่านครั้งแรกนะฮะ ในด่านในอีเวนต์ใหม่เนี่ยนะผมยังไม่เคยลงสักครั้งเลย <laughs> ใช่ยังไม่เคยลงเลยและนี่ก็คือแบบรวมตัว5คนแล้วไปลงเลยนะครับไม่รู้ว่าเลือดบอสมันจะเยอะแบบ อีเวนต์เก่าหรือเปล่า70 80 ล้านอะไรเงี้ย100 ล้าน1,000 ล้านเอาว่ากันไปนะฮะเลือดมันจะเยอะขนาดไหนเรามาดูกันครับและนี่คือการรวมตัว5คนฮะ กับไททันสุดโหดแบบปลาดอกเดียวเป็นล้านอะไรเงี้ย มันจะเป็นล้านแบบสมชื่อหรือเปล่านะฮะหรือว่ามันจะโหดแบบสมคำล่ำลือโดยแบบล่ำลือแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน เราจะวางแค่ Titan Present Man นะฮะ ทั้งหมด อาจจะไม่ถึง70ตัวหรือเปล่ามันต้องมีตัวเงินด้วยเพราะว่าค่าอัพของเขานั้นแพงมาก เราจะวางแค่50ตัวแล้วกันครับ น่าจะถึงแหละ50ตัวเราจะวางแบบลวกๆวางเยอะๆไปเลยนะฮะและก็เป็นการลุ้นสุ่มกล่องเอาและจังหวะนี้ขอทำการปั๊มตัวเงินก่อนสักครู่เดียว
รู้หรือยังครับเนี่ยร้าน EditMeis มีบริการใหม่แล้ว กับ EditMeis EditMeis Shop บริการรับฟาร์มเข้าตรงนี้เลย แล้วก็จะมี เฮ้ย Toilet Tower Defense เยเคก็บริการ Toilet Tower Defense ของ EditMeis นะครับ ก็จะมีตัวละครประมาณนี้อยู่นะฮะ เพิ่งเปิดเหรอเนี่ย เฮ้ย 1,000ขอโทษ
เอาแล้วและรอบนี้นะครับใน wave ที่ 26 แล้วนะฮะ กับการต้นเกมและกลางเกมท้ายเกมเนี่ยแบบตึงมากคือ ไม่แพ้ไม่หลุดเลยครับผมและตอนนี้ผมก็อัพตันไป1ตัวแล้วฮะอัพแค่3ขั้นเองอะ ดูดิวงก็คือ มันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะอันนี้ไม่กว้างเลย60เนี่ย แต่ <laughs> DPS แรงมาก DPS แบบแรงมากดูฮะ10 10 10พ่อนี่มัน 14,980 หน่วยครับ damage ต่อ 0.2 วิระยะ 60ผมยังไม่เห็นกล่องสีทองออกมานะถ้าใครเห็นกล่องสีทองก็บอกผมด้วยนะครับ เป็นกล่องสีทองเนี่ยจะมี damage เมื่อกี้ออกหรือเปล่าวะ <laughs> เห็นแวบๆเอ๊ะ เฮ้ยคือไม่ต้องอัพตันก็ออกเหรอคือแบบน่าหายไปเลยเมื่อกี้กล่องสีทองครับท่านผู้ชมเห็นป่ะ โยนปุ๊บแตกปั๊บ หายวับไปกับตาเอ้ยแรงจริงๆ <laughs> แรงจัดๆและนี่ครับใน wave ที่ 29 แล้วผมนี่เปิด auto skip อยู่นะตอนนี้ผมเปิดอยู่นะครับหมายถึงในทีมมาเปิดอยู่ผมไม่ได้เปิดนะ เฮ้ยเอาหลุดไป1คนแล้วครับท่านผู้ชมดูมุมขวาฮะ อ้าว หลุดเกมไปแล้ว <laughs> สงสัยทน damage ของกล่องไม่ไหวครับ ผมก็เลยอึ้งแล้วก็ไปพิมพ์ในไลน์ว่ากลับมาก่อนอย่าเพิ่งโดนแม่ตี เดี๋ยวโอ้โหปลารัวมากดูอะไรกันเนี่ยแรงจริงๆนี่ผมไม่ได้อวยนะมันแรงจริงฮะ คือแทบจะไม่หลุดอ่ะคือเลือดมันเยอะนะเลือดมันเยอะแต่มันไม่หลุดเลยนะครับ และตอนนี้ผมดูมุมสูงครับดูตัวละครที่กำลังไหลมาเรื่อยๆฮะ แล้วก็กลับเข้าเกมมาแล้วกับการตามของผมในไลน์ครับเฮ้ยคุยในเฟซไม่ใช่เหรอมันในไลน์เตี่ยเลย อยู่ในไลน์ครับผมอยู่ในเฟซเดี๋ยวก็บอกในไลน์เดี๋ยวในเฟซ <laughs> แต่มึงคุยในไหนเนี่ยและนี่ครับผมในการโจมตีฮะ ถึงว่าตัวละครจะล่องหนครับ เขาก็เล็งแบบเอ้ยอู้ดูดิเมื่อกี้เลือดเป็นข้อเลยอะ กล่องที่ท้องหายไปเลยแรงมาก หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองมันแรงจริงนะดูดิ ถ้าแบบสุ่มกล่องสีทองออกปุ๊บคือแบบตุ้มตัวหายไปเลยระเบิดนะฮะตายเลย <laughs> แรงจัดแค่วางอัพไม่ตันนะครับ DPS นะครับล้นแล้วฮะ 7,000 4 วิเกินไป มันแรงมากและไอ้ขอบสีทองนี้นะครับ ไม่ต้องอัพสีทองก็ออกหรือเปล่ากล่องทองออกปะดูนะตัวละครที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้านะก็สร้อยด้วยกล้องของขวัญของเขาจนล่วงกระจายตายเป็นปุ๋ยเอ้ยหายไปเลย คือเป็นปุ๋ยไปแล้วคือแทบจะไม่มีตัวหลุดมาด้านหลังเลยผมกันหลังทำไมเอาละผมไม่กันและหลังอ่ะผมจะกันตรงนี้แล้วกันฮะ ผมเลยย้ายตำแหน่งและย้ายหม่องมาวางหน้ากระดานเรียงเป็ดดูนี้ <laughs> ย้ายหม่องแป๊บเดี๋ยวนะผมคงไม่ลุ่งอ่ะไม่ได้ตีแน่ๆไม่ได้ทำ DPS เลยไม่ได้ทำ damage เลยอ่ะ คือมอนไม่หลุดอ่ะให้ตายเถอะผมจะกันข้างหลังทำไมอ่ะใช่ไหมและตอนนี้ครับใน wave ที่35มอนแทบจะไม่หลุดมาเลยนะฮะ กับตัวละครที่มี DPS สูงปิดแค่อัพขั้นแบบ 5,000 พอละ อัพ 5,000 นะฮะ 5,000 ทุกตัวแล้วก็ชิวเลยนะครับ <laughs> DPS โอ้โหสูงปี๊ดมาก สูงแบบ สูงจะจัดมากอ่ะ 5,000 แล้วก็หนีเลยนะ หนีไปมองตรงกลางแมปเลยนะครับโคตรตึง ดูครับ ในการลุมปลาแบบยังโหดร้ายเลย มอนแทบจะหายวับไปกับตา เฮ้ยแทบแบบสุ่มกล่องสีทองออกมานี่คือหนาวไส้เลยคือมันแรงมาก เขาบอกว่า DPS กล่องสีทองนะครับโยนเข้าไปทีเนี่ยหน้าระเบิด damage เป็นล้าน เฮ็ดเค <laughs> เป็นล้านเลยพี่โอ้โหมันแรงขนาดนั้นเลยและตอนนี้ครับผมก็เลยมองเข้าไปบนมูลสูงแบบนี้เพื่อมองทั้งสองฝั่งแบบ มองดูแบบนี้เลยนะฮะว่าฝั่งไหนเนี่ยกล่องสีทองออกนะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่ ดันได้ดีที่สุดคือกันได้ดีที่สุดเลยนะฮะ เฮ้ยเอาจัดเลยนะดูดิโอ้โหในการโจมตีทั้งสองฝั่งตอนนี้ครับ เป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมและดีมากๆครับ ฝั่งไหนสีทองออกปุ๊บคือตัวระเบิด ดูฮะตอนนี้ในเว็บที่48และกำลังผ่านไปที่49อย่างรวดเร็วครับ แทบจะไม่มีที่ติเลยฮะตัวละครตัวนี้49เอ้ย49พ่อนี่มัน39ครับอย่างรวดเร็ว เอาไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย ผมว่าผ่านชิวอะ ผ่านชิวแน่ โอ้หรือเปล่า หรือผ่านละผ่านชิวๆ <laughs> ถึงว่าจะโดน stun ครับ ก็ stun แล้วไงอ่ะ stun แป๊บเดียวนะฮะ และก็ยังโจมตีอย่างผ่านชิวอยู่ทำไมรู้สึกฝั่งขวาหรือซ้ายมันเยอะกว่าวะ ซ้ายมือเยอะกว่าเหรอ <laughs> และตอนนี้ คนอย่างผมที่กันตรงกลางแล้วเนี่ยผมก็ต้องอยู่ตรงกลางแล้วก็อยู่ขวามือแล้วกันเฮ้ยฝั่งนู้นเยอะมากซ้ายเยอะเฉย และตอนนี้ครับฝั่งซ้ายเยอะมากครับในการรุมโจมตีมอนอย่างโหดร้ายและทรมานนะฮะ ใน wave ที่41แล้วผ่านไปแบบไวมาก ให้ผ่าน wave แบบ auto wave ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ แม่งตึง <laughs> แม่งตึงมาก ผ่านแบบเรื่อยๆครับดูฮะ โคตรตึงฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็ผ่านมาเรื่อยๆแบบชิวๆครับ เอ้า เฮ้ยมอนหายทางขวามือเอ้าซ้ายมือหายเหมือนกันตอนนี้หายไปแล้ว2คนครับ หรือว่าจะทนพิษบาดแผลของการระเบิดของกล่องไม่ไหวฮะ จนนั้นหลุดออกจากเกมไปเลย โอ้โหบ้าน่ะ แบบนี้ก็แย่ว้าวุ่นเลยดิครับ เอาละครับตอนนี้แต่ก็ยังกันอยู่ดีฮะ ให้กันได้อยู่เนี่ย โหเอาเรื่องเลยนะ <laughs> ถึงว่าจะหลุดไป2กับมอนที่เลือด5เท่าก็กันได้อยู่นะ คูณ5เลยเนี่ย คือ5คนมอนออกมาแล้วนะครับแต่ตัวละครนะฮะที่ยังอยู่ในแผนที่ในตอนนี้ ก็ยังสามารถกันได้อยู่ครับ อยู่มาจริงๆฮะตัวละครตัวนี้เลยกลับมาแล้วครับ1คนฮะ เดี๋ยวเขาก็กำลังกลับมาอีกคนครับเดี๋ยวกำลังลอยมากำลังแบบแอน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 กำลังค้างนะ กำลังแอดแอดควันกำลังขึ้นครับควันกำลังขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยวสักพักอีกคนหนึ่งก็น่าจะกลับมาครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่เห็นเลือดบอสที่แท้จริงแน่ๆฮะ ในการมองมุมบนสูงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็รู้สึกว่าการผ่านด่านนั้น มันง่ายเลยฮะตัวละครตัวนี้เอาจัดเลย45 wave แล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ45 wave ผ่านไปแบบรวดเร็วและว่องไวมากๆและก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย ยังไงเอ้าหลุดไป2หลุดไปเลย <laughs> ฝั่งซ้ายมือคือเหลือ จิ๋มเดียวฮะ โอ้เหลือกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6ตัวครับ ตอนนี้เหลือ6ตัวก็ยังกันได้อยู่ครับไม่น่าเชื่อฮะ เฮ้ย6ตัวครับท่านผู้ชมดูครับดูกล่องสีทองออกมาแล้วจะหน้าเห่าเลยครับเฮ้ยเขากลับมาแล้ว กำลังเสริมกลับมาแล้วครับกล่องสีทองนี่ระเบิดเป็นล้าน damage เลยนะฮะ ล้านจริงๆเลยใช่ไหมล้านหน่วยเลยใช่ไหม โอ้โหโอ้ยกลับมาเป็นตับแล้วครับจังหวะนี้และตอนนี้สนามรบของเราก็เต็มไปด้วยกล่องของขวัญที่กำลังแจกจ่ายเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายและทรมานครับ โอ้เยอะจริงๆหรือขวางขวาเยอะกว่าซ้ายหรือขวาผมอยากให้ลวงแบบม่องเดียวเลยแบบเยอะๆแบบรวมตรงกลางแบบเยอะไปเลยอะไรเงี้ย มันจะตึงขนาดไหนครับอยากรู้จริงๆ อัพอีก40,000นะฮะตอนนี้ โง่ตัวละครตันเป็นตับเลยฮะถ้าตันแบบนี้เนี่ย damage ล้นทะลุฝาบ้านแน่นอนเยอะมาก เอาละครับตอนนี้ ใน wave ที่ 48 ผ่านไปแบบรวดเร็วมากครับในการอัดวิดีโอนี้แทบจะไม่มีปัญหาในการไม่มีปัญหาเลยในการอัดหรือว่ามีวะมีแค่ตอนรอนะครับรอคนนะฮะ และหลังจากนั้นก็ผ่านไปชิวเลยไม่มีแพ้ ยังไม่มีแพ้นะ ลงมาอัดปุ๊บชนะเลยอย่างนี้เหรอ หุ้ย49 wave แล้ว ยังไม่มีแพ้ครับ คือมันแรงมาก ยังไม่แพ้เลยครับตอนนี้คือไม่น่าแพ้เอาจริงนะตอนเนี้ยโอ้โหแรงนะครับ damage DPS สูงปิดขนาดนี้ ไม่น่าจะเหลือครับใน wave ที่50นะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันนะฮะว่าบอสนั้น จะอยู่รอดมาถึงข้างหลังหรือเปล่าไม่น่ารอด นะเดาตรงนี้ไม่น่ารอดนะ <laughs> แล้วตอนนี้ตีกลมๆแล้วนะฮะ ก็น่าจะวางคนละ10ตัวตีกลมๆก็ประมาณ50ตัวครับ และตอนนี้ครับในการโจมตีแบบรวดเร็วนะฮะ50แล้วใช่ไหมตอนเนี้ย หรือว่า เฮ้ยมัน50แล้ว และบอสออกมาแล้วเหรอเฮ้ย นี่เดี๋ยวนะฝั่งขวามือบอสจะตายแล้วครับเอ้าบอสตายไปแล้ว อ้าว บอสตายแล้วครับและเลือดบอสเลือดเท่าไหร่อ่ะคือตอนนี้ผมยังงงอยู่เว้ย คืองงอยู่ว่า บอสมันออกมาแล้วเหรอเนี่ยเหรอ บอสโดนลุมเซิงอยู่ เลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือดหน่วย10 ร้อยพันหมื่นอ้าว ตายเลย เนี่ย เราได้ตาความสำเร็จด้วยนะคือตายเลยครับ อะไรกันเนี่ย17 นาที 34 วิอะตายเลย <laughs> เอ้า สรุปเลือดบอสเลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ใครเมื่อกี้ใครมองทันนะครับเลือดบอสเลือดเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เฮ้ยตึงเปี้ยเลย เฮ้ย งงครับจบแบบงงๆ damage แรงไปป้าเงาแบบนี้ nerf แน่ๆฮะ